ทุกคนครับเข้ามาแล้วนะทุกคนตอนนี้นะบูมอยู่ Swissotel อยู่ตรงรัชดานะครับก็เดี๋ยวนี้เราจะกินอาหารติ่มซำกันนะครับห้องอาหารนะครับ Swissotel อยู่ตรงรัชดานะครับทุกคนก็ ติ่มซำนะมันจะมีราคาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์นะราคา แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อท่านนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นพรีเมียมติ่มซำบุฟเฟ่ต์นะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าเรามีบัตรไทยเที่ยวไทยนะทุกคนก็เหลือราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะสำหรับตัวติ่มซำนะเดี๋ยวเราไปลองทานกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับมีช่วงหนึ่งที่บูมไปถ่ายที่ เอส ซี Park Hotel อยู่ตรงรามอินทรานะเป็นอาหารติ่มซำเช่นเดียวกันนะครับรสชาติตรงนั้นดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูตรง Swissotel กันดีกว่าว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะครับไปทุกคนลุยกันห้องอาหารอยู่ชั้นสี่ ทุกคนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคนก็พอมีบ้างนะครับ นี่เลยนะคล้ายๆห้อง ห้องงานแต่งนะครับอันนี้คือบรรยากาศรอบๆป่ะเดี๋ยวเรารอโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะทุกคนอันนี้นะ voucher นะครับนี่เดี๋ยวผมเก็บใบ voucher ให้ดูนะครับ voucher ของเรานะทุกคนก็เราซื้อมานะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจากไทยเที่ยวไทยนะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปตามล่าต่อนะถ้าอร่อยอย่างนี้อีกนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรานะให้พี่เขานะครับช่วยแนะนำเมนูกันดีกว่าว่าที่ห้องอาหารหลงฟงนะทุกคนมีอะไรน่ากินบ้าง
ก็จะเป็นหมูกรอบค่ะ
อ่า
เป็นหมูกรอบ
อ่า
เป็นเป็ดย่างค่ะ ยำแมงกะพรุนค่ะ ที่ลูกค้าจะเป็น recommend มานะคะ
ได้ครับ
ส่วนซุปค่ะ ถ้าจะเป็นซุปเสฉวนก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
ซุป
หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการเป็นซุปใส ก็จะมีเป็นซุปเกี๊ยวค่ะ ซึ่งตัวไส้จะผสมเป็นกุ้งแล้วก็เป็นไก่สับค่ะ
อ่า อ๋อมันมีเมนูสองหน้าใช่ไหมครับตอนแรกบุญนึกว่าทุกคนตอนแรกบุญนึกว่ามีเมนูหน้าเดียวก็ว่าอยู่แบบว่ามันน้อยมากนะตอนที่ถ่ายทุกคนดูตอนแรกอ่าแล้วถ้าสมมติว่าหน้าที่สองนะครับมีอะไรแนะนำบ้าง
ใช่ค่ะสั่งได้ทั้งสองหน้าเลย ได้ ถ้าเป็นหน้าที่สองอย่างคันเอ่อพวกถุงทองทัฟเฟิลค่ะ แล้วก็เป็นขนมจีบกุ้ง กรรเชียงปูค่ะ
อ่า
ค่ะ ส่วนซาลาเปาที่เป็น signature จะเป็นอ่าซาลาเปา charcoal ลาวาค่ะ
โอเค
เป็นตัวนี้ แล้วก็ฮาเก๋ารังนกที่จะเป็น on top ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็รังนกค่ะ
ได้
ตัว
ฮะเก๋ารังนกเราต้องลองหน่อยแล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะ จะลองสั่งตามที่พี่ recommend กัน แล้วเราก็จะมารีวิวกันแต่ละคำแต่ละคำเลยดีไหมครับทุกคนไปะลุย คนอันนี้นะครับฟองเต้าหู้ทอดกุ้ง ส่วนอันนี้นะครับทุกคนคือสลัดกุ้งทอด ส่วนอันนี้นะทุกคนอ่ะอันนี้ครับเป็นแมงกะพรุนน้ำมันงา ทาดาทุกคนอันนี้นะครับเป็นฟองเต้าหู้กุ้งทอด อืมอืมกรอบมาก เนื้อกุ้งคือแบบดีมากทุกคนอร่อยอ่ะ อ่ะอันนี้ทุกคนนี่เป็นสลัดครีมกุ้งนะ เฮ้ยแต่กุ้งเขาดีมากทุกคนแบบดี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 ทุกคนถ้าใครอยากกินอาหารทะเลนะครับสามารถติดตามริมขายอาหารทะเลอยู่ อืม ทุกคนอาหารที่นี่คือแบบว่า ทอดร้อนๆเลย ไม่ได้แบบว่าทอดเสร็จแล้วเราเอามาให้กินนะอืม อร่อย
เอาสลัดกุ้ง
อันนี้นะทุกคนผักกาดแก้ว
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอย มาทุกคนปลาเต้าเจี้ยวปลาผัดเต้าเจี้ยวนะคะทุกคน ปลาชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อย มีความเป็นปลามาก อร่อยอร่อย ทุกคนคือเนื้อปลากรอบ อาหารร้อนทุกอย่าง ไม่เผ็ดนะ แต่ว่าหอมเต้าเจี้ยวมาก อืม ใช่อันนี้ ครีมสลัดกุ้งต้องซ้ำเพราะว่าว้าย <laughs> ลูก
อันนั้นหยิบทิ้งไปเลยน้องบัวครับ
อืม
หยิบทิ้งไปเลยหยิบทิ้ง
อร่อยจริงๆ
ทิ้งทิ้งลงชามบูมอ่ะ
อืมอืมอร่อย
ทิ้งลงชามบูมมันหล่น
หมูกรอบหมูกรอบทุกคน
เอาส่งให้บูมก่อนนะไง
ถ้าประเทศจีนนะบูมที่จีน
อืม
เขาจิ้มน้ำ
อืม
เขาจิ้มน้ำ
หมูกรอบอร่อยมาก
อ่ะบูมลองดู
ผัดผักน้ำมันหอย ต้องซ้ำทุกคน อร่อย นัวมาก มา ฮาเก๋าเป่าฮื้อ ฮาเก๋าเป่าฮื้อกัน ดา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  อืม อืม กุ้งดุยมาก ทุกคนลืมใส่ชิคโชว์
มาคุยกับเอ่อน้องใช่ไหมที่แบบว่าจะมาฝึกงานพอดี
อ่ะต่อนะครับ อันนี้เป็นฮะเก๋า
ดีที่เอ่อติดตามโอเค
รังนก
นี่นี่คือเป็นอาจารย์หรือเป็นเป็นน้องนักศึกษาครับ
ฮะเก๋ารังนก
นักศึกษาใช่ไหมครับเอาอยู่จังหวัดไหนครับ อยู่ร้อยเอ็ดนะเอ็ดเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าพี่ไม่รับหรืออะไรนะแต่คือเอ่อมันจะลำบากน้องไหมไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็โทรหา
อันนี้จืด เพราะว่าอันนี้นะ กันเชียงปูผัดผงกะหรี่
น้องว่างไหมเอ่ย
เอาร้อนมาก
ใช่ใช่ ครับก็เลยโทรมาหาน้องก่อนเนาะแต่ว่าน้องลองไป search ดูในกลุ่มนะนะว่า
อืม หอมมาก
ว่าเออน้องเป็นนักศึกษาลองใส่คร่าวๆก็ได้ครับว่าสนใจตำแหน่งนี้อยู่จังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบยินดีจะเดินทางไปจังหวัดไหนลองลองลอง
อืม
search ดูเผื่อมีผู้ประกอบการท่านไหนเขาจะรับน้องอะไรอย่าง
ถุงทอง ถุงทองเห็ดทรัฟเฟิล อ้า หล่น เอาใหม่
ใครยังไม่กินเนี่ยจะสั่งให้หน่อย
อันนี้ถุงทองเห็ดทรัฟเฟิลนะทุกคน แต่ต้องบอกว่าฮาเก๋าที่นี่คือว่าเด้งๆดีๆมากๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้ให้พี่ปองทำจดหมายขอบคุณมันเนาะโทรศัพท์บูมอีก ตอนนี้น้องน้องน้องใครมาฝึกงานต้องทำจดหมายขอบคุณมาด้วย
หอมเผ็ดมากเลย
ส่งจดหมาย
หอมเผ็ดมาก
ไก่แช่เรา
ถือว่าใช้ได้อ่ะอันนี้ถุงทองนะทุกคน มาทุกคน อันนี้เป็นขาไก่ ใช้มือเลยนะ มือเลย เฮ้ยแต่ว่าไม่แย่อะทุกคน
มากินแล้ว
อืมขาไก่นุ่มมาก แต่ว่ามันดูมันๆหน่อยนะแต่อร่อย คือเนื้อเต็มปากเต็มคำมาก เนื้อแบบว่าเต็มปากเต็มคำดูดิ ขาไก่ชิ้นมาเริ่มเลยอ่ะ
เบลเลอร์สรุปมีหมู มีกุ้ง
ทั้งคำเลยนะ
ว่ามันจะหมดอายุแล้ว อีกอันนึงเป็นโรงแรมอะไรอะน้องบูมจะจำไม่ได้อะ
ไม่รู้
จำไม่ได้ละลืมละ
อ๋อหมอ
อันนั้นอันนั้นหกอันนั้นหกมี
ฮัลโหลทุกคนจบแล้วนะครับกับการมากินหลงฟงอาหารที่นี่นะทุกคนก็คุณก็กินแบบพออิ่มละกันไม่ได้กินเยอะนะครับก็โดยรวมถือว่าดีละกันแต่ว่ายังไม่ถึงว่าดีมากนะครับทุกคนไปทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะบูมจะพาไปที่ไหนไปติดตามกันได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนไป bye bye ขออีกนิดนึงคือกูอยากจะบอกว่าอาหารนะมาค่อนข้างช้านิดนึงนะครับแล้วก็ความร้อนของอาหารโดยรวมคือดี แล้วก็ไม่เหม็นน้ำมันอาหารทุกจานร้อนนะครับแล้วก็รสชาตินัวมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารจีนที่แบบว่าแปลกใหม่อ่ะทุกคนนะครับก็ สไตล์โรงแรมอ่ะทุกคนติ่มซำมันก็อร่อยกว่าทั่วไปนะครับว่างๆใครๆก็มาทานกันได้นะครับอยู่ที่ Swissotel Bangkok รัชดานะ